ก่อนอื่นเลย ข้อสอบเรื่องนี้ชอบออก อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิม pouvoir constituant originaire เราจะเรียนรู้สองคำนี้และแยกความแตกต่าง Constituent Power อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ และ Constituted Power อำนาจที่ถูกสถาปนาโดยรัฐธรรมนูญ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ บางตำราเรียกอำนาจตั้งแผ่นดิน เชยมาก คืออำนาจในการก่อตั้งรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ หรือสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิม จะเกิดขึ้นกรณีที่มีบุคคลหรือกลุ่มบุคคล มีอำนาจอยู่แต่เดิม สถาปนารัฐธรรมนูญขึ้น อารมณ์ใครถือปืนได้เขียนกฎละ ตรงข้ามกับรัฐธรรมนูญนิยม อาจจะมีรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว หรือเป็นคนฉีกรัฐธรรมนูญก็ได้ กรณีลุงแถวบ้าน การสถาปนาอาจทำได้ทั้งไม่เคยมีรัฐธรรมนูญ หรือมีแล้วยกเลิกไป ส่วนใหญ่คนที่ยกเลิกรธนเดิมก็จะได้สถาปนารธนใหม่ นึกถึงลุงแถวบ้าน แนวคิดนี้มาจากฝรั่งเศส โดยตาซีแยส โวยวายว่าชนชั้นสูงฮั้วกันเรื่องภาษี เลยมาเขียนหนังสือบอกว่า ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด อำนาจนี้คือ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ pouvoir constituent Power ซึ่งอยู่เหนือกฎหมายหรือสถาบันใด ๆ ส่วนองค์กรที่ทำงานภายใต้รัฐธรรมนูญ เช่น รัฐสภา รัฐบาล ศาล เรียกว่า อำนาจที่ถูกสถาปนาแล้ว pouvoir constitué Constituted Power ซึ่งมีขอบเขตจำกัดโดยรัฐธรรมนูญ แนวความคิดนี้มาจากฝรั่งเศส โดยตาซีแยส โวยวายว่าชนชั้นสูงฮั้วกันเรื่องภาษี เลยมาเขียนหนังสือบอกว่า ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด อำนาจนี้คือ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ pouvoir constituent Power ซึ่งอยู่เหนือกฎหมาย หรือสถาบันใด ๆ ส่วนองค์กรที่ทำงานภายใต้รัฐธรรมนูญ เช่น รัฐสภา รัฐบาล ศาล เรียกว่า อำนาจที่ถูกสถาปนาแล้ว pouvoir constitué Constituted Power ซึ่งมีขอบเขตจำกัดโดยรัฐธรรมนูญ ซึ่งแกก็คงมีส่วนปลุกใจจนเป็นสาเหตุให้พระเจ้าหลุยที่ 16 โดนหั่นคอโดยกิโยติน ไอเดียแก Constituent Power ไม่เท่ากับ Constituted Power ที่เยอรมันก็มีตาคนหนึ่งชื่อชมิดบอกว่าเขายอมรับแนวคิดของซีเยสว่ามีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญที่อยู่เหนือระบบกฎหมาย แต่ตาชมิดมองว่าผู้ที่ใช้อำนาจนี้ได้จริงคือ ผู้ตัดสินใจสูงสุด The Sovereign จริงๆ อ่านเรื่องชมิดในชีตแล้วงงๆกับ quote ละ แต่พอยต์ของอาจารย์คือ ตาชมิดคิดว่าเมื่อใช้อำนาจสถาปนารธนแล้ว อำนาจยังคงอยู่ อำนาจสถาปนาเป็นอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญ และไม่สามารถแบ่งแยกได้ ตาคาร์ลอสบอกว่าอำนาจสถาปนาสูงสุดปราศจากขอบเขต ดูม44 ของลุงแถวบ้านได้ แต่ดีเลว่ากันอีกทีนะ Constituent Power อิสระ แต่ Constituted Power ถูกจำกัดโดยรัฐธรรมนูญ การใช้อำนาจสถาปนาต้องใช้เมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญ หากมีรัฐธรรมนูญเดิม ต้องยกเลิกก่อน ปฏิวัติหรือรัฐประหาร หากรัฐธรรมนูญเดิมระบุวิธีร่างใหม่ไว้ ใช้ตามนั้นไม่ต้องใช้อำนาจสถาปนาใหม่ ทีนี้มีคำถามว่า อำนาจที่ถูกสถาปนาโดยรัฐธรรมนูญ มีคุณสมบัติทั้ง 3 ประการเฉกเช่นเดียวกันกับอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญหรือไม่ ริเริ่ม อิสระ ปราศจากเงื่อนไข ก็ต้องตอบว่า 1. อำนาจที่ถูกสถาปนาไม่ริเริ่ม เพราะเดิมมีอำนาจอยู่แล้ว 2. อำนาจที่ถูกสถาปนาไม่อิสระ เพราะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ 3. อำนาจที่ถูกสถาปนาไม่ปราศจากเงื่อนไข เพราะต้องมีอำนาจรับรองในรัฐธรรมนูญ คำถามท้ายเอกสาร 1. รัฐธรรมนูญชั่วคราว 2572 ผู้ทรงอำนาจสถาปนาเท่ากับคณะราษฎร อาจมีคนอื่นก็ได้แต่เราไม่รู้ 2. รัฐธรรมนูญ 2557 ผู้ทรงอำนาจสถาปนาเท่ากับคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช. รัฐธรรมนูญ 2560 ผู้ทรงอำนาจสถาปนาเท่ากับคสช. 4. อำนาจสถาปนาเมื่อใช้แล้วสูญสิ้นหรือไม่ ไม่สูญสิ้น 5. ข้อดีข้อด้อยของการใช้ทฤษฎีอำนาจสถาปนาในการอธิบายเท่ากับ ข้อดี ช่วยระบุผู้มีอำนาจสูงสุด เข้าใจโครงสร้างอำนาจ ข้อด้อย อาจถูกใช้เพื่อชอบธรรมการใช้อำนาจโดยมิชอบ